สดีครับผมเบลลี่พัชชนน์นะครับเบ๊พนธัตครับพระเจ้าเจ้าจากเราส่งของทีซีรีส์ครับค่ะวันนี้มาทุกงานแพรวังไงี้นงอู้หูคนเยอะมากวันนี้ครั้งแรกครั้งหลายครั้งแล้วครับออกอีเวนต์เนี่ยช็อตกันเองอีกแล้วอะรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างก็ตื่นเต้นอ่ะคนเยอะอ่ะไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เราก็ตามดูในแท็กในทวิตเตอร์วันนี้คนเยอะมากจริงครับวันนี้ก็ดีใจมากครับอุ้ยสุดแงบดีใจครับดีใจ ดีใจตื่นเต้นไงเสียงแฮบเลยใช่ครับนี่ตื่นเต้นก็ปีนี้มาปีที่2แล้วครับผมก็ดีใจที่แพลจากกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผม,มให้กําลังใจน้องๆก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการลมกิจกรรมในครั้งนี้ครับครับเป็นครั้งแรกเพราะเป็นครั้งแรกคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับเพราะว่าการการระดมทุนเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีสําหรับแบบว่าน้องๆเยาวชนครับผม ถ้าเราสองคนมีวิธีการบสร้างาแรงบันดาลใจหรือให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเราง่ายๆเลยเนี่ยเราให้กำลังใจกันเองเองเลยทั้งหมมีเลย<ม>ล่าสุดเราช่วงออกกองกันบ่อยเราเห็นเขาหน่อยๆเราก็เลยถามเขา<ม>ว่าเป็นอะไรช่วงนี้ช่วงนี้เป็นอะไรทำไมแบบนิ่งๆไปอะไรเงี้ยคือ<ม><ม>แบบว่าน้องก็มาปรึกษาอะไรครับแบบเอ้ยแบบคือมันต้องถ่ายทําแล้วแค่บทมันก็เหนื่อยอยู่แล้วรวมถึงต้องออกกําลังกายรวมถึงต้องเวิร์กช็อปอะไรต่างๆเงี้ยซึ่งซึ่ง เราก็ให้ให้กำลังใจกันครับคือคือมันทำอะไรไม่ได้แต่แค่แบบว่าถ้าคนคนคนใกล้ตัวเราแบบคอยให้กำลังใจซึ่งก,กันและกันแล้วก็แบบจับมือไปด้วยกันผมว่าแค่นี้ก็เราพร้อมที่จะสู้ทุกอุปสรรคที่จะเจอแล้วมันเหมือนร่างกายมันเครียดมากเกินไปนั่นแหละเพราะว่าทั้งแบบว่าทุกอย่างพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็เราจะต้องออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารเนี่ยคุมอาหารสำคัญเพราะว่าบางทีเราไม่ได้กินแบบ อะไรที่เราอยากกินเนี่ยอนเนี้ยเป็นอะไรที่จะทำให้แบบร่างกายเราเครียดจนมากเกินไปครับผมเราก็ต้องหาบาลานซ์ให้ดีแบบเราอยู่ด้วยกันบางทีเราไม่ได้แสดงออกหรอกว่าเราแบบเรานอยหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าคนคนที่แบบอยู่ข้างๆเราเนี่ยเขารู้แบบ แบรนด์ไม่พูดแต่ก็เป็นห่วงเออใช่เขากันเดี๋ยวเราสังเกตสังเกตน้องไงเพราะว่าเราก็เป็นห่วงแหละเพราะปกติเบลจะเป็นคนแบบล่าเริงอะไรอย่างเงี้ยล้นๆนะใช่ล่าเริงสนุกสนานไงแล้ววันหนึ่งอยู่ดีก็แบบเครื่องชัดดาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบน้องเป็นอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงเขาใช่อ้าวได้ตอบคำถามหลือเนี่ยตอบแล้วตอบแล้วใช่ไหมให้กําลังใจครับผมเราก็เอ่อเรียกได้ว่าเขอได้ครับแต่อย่าถอยครับผมเป็นกำลังใจทุกคนใครที่เจออุปสรรคอยู่นะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใใจห้ครับผม เอาพูดถึงซีรีส์เราตอนี้เป็นแก่ซีรีส์หายไปกี่เซนแล้วโอ้เอจริงม้ะประมาณนิดนึงเครับยังยังไม่ได้เกินครึ่งเลยสำหรับการถ่ายทำซีรีส์รางสังห์ของเราเพราะว่าเราลงดีเทลกันเยอะมากๆทางแบบอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรไม่เริ่มดิ้นไม่ไมิ้เหรอดิ้นสอย่าดิ้นัเฉกา็คือคูเอนก็คือครใส่ดีเทลลงไปเยอะมากสาหรับการถ่ายทําว่า ความจริงอ่ะบางทีอ่ะเราเราใส่สุดแล้วแต่ในมุมมองของแบบกูเออ่ะมันอยากได้อีกแล้วพอเราเอาตัวเองเข้าไปแบบคิดตามอย่างนั้นแบบที่กูเอ,อคิดเออแม่งก็ได้จริงๆเราก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเออมุมมองของแบบคนอื่นที่แบบว่ากำกับเราเอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจครับผ่ายไปไม่อีคือว่าเดือดมากสนุกมากมเพราะว่าพี่พี่<ๆ>ทีมงานทุกคนเขาใส่ใจดีเทลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบบ เออคอนติเนียอะไรต่างๆล้องถึงคือบางครั้งแล้วอ่ะเราคิดว่าจุดๆนี้มันคือมันโอเคแล้วสำหรับซีนนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันคือฮูเอเขามีความแบบเขาเรียกมูมีมูลพิเศษหรือมีเรื่องราวอะไรที่จะใส่ดีเทลเข้าไปว่าแบบเอ๊ะลองใส่อารมณ์อันนี้เข้าไปเพิ่มสิหรือว่าใส่อันนี้เข้าไปอีกทําให้ตัวละครมีมิติมากขึ้นรวมถึงเนื้อเรื่องดูแบบสนุกมากขึ้นเยอะมากๆเลยซึ่งเราบานั่งดูแบบเฮ้ยมันก็มันเป็นไปได้ว่าแล้วมันแบบ ดูแบบมีมิติมากขึ้นและสนุกมากๆดีเทลมันเยอะตายไปนิดเดียวคือแบบอยากดูกแบบงี้แล้วอะจริงครับจริงถามหน่อยพี่ผ่านทำไปแล้วาพอสปอยได้ไมันมีฉากไหนที่ยากสุดสองคนบ้างฉากในห้องไหมพสปอยได้หรอฉากอะฉากในห้องที่เราอยู่กันสองคนเอาเอาเป็นเออใช่ใช่ใช่ยากสุดอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ยกี่คือ <c oughs> คือมันก็เป็นอารมณ์แบบซีนซีนแบบว่าซีนดราม่าเหรอ มันก็ไม่ใช่ดราม่ามันจะหน้าแดงๆหน่อยแล้วก็มันจะต้องแบบว่ามันก็ต้องสบตากันหน่อยแล้วก็หน้าแดงๆแล้วก็เอ่อแบบทําแผลอะไรเอ้ยมันมันมันคือสีน้ำยามันบาดเจ็บไงครับมันบาดเจ็บเกิดอาการบาดเจ็บกันเกิดขึ้นเราก็เลยต้องช่วยกันทําแผลเห็นไหมว่ามีการเสียเลือดเกิดขึ้นทานทานแผลเราหนึ่งสีอะไรเขินมากเขินมากสีนั้นเขินมากถ่ายไปแล้วอยากให้ดูคนดูครับครับเราจะได้ชมซีรีส์นี้ตายปีแน่นอนเลยใช่ไหมคะแน่นอนครับ อ่ะสุดท้ายล้ให้ลูกคู่ฝากซีรีสหน่อยแล้วฝากเป็นกำลังใจให้คู่หน่อครับผมฝากซีรีส์รางสังหรณ์ด้วยนะครับผมตอนนี้ถ่ายทำไปได้สักพักนึงแล้วครับแล้วเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับซึ่งปีนี้ได้ดูแน่นอนครับจากไอเดลแฟคเตอรี่ครับครับผมแล้วก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับทาง Twitter นะครับไอเดลแฟคเตอรี่ครับครับผมขึ้นได้หมดเลยครับขอบคุณนะครับ